มาทำความรู้จักกับกัญชาทางการแพทย์กัน กัญชาเป็นพืชสมุนไพรที่มีทั้งคุณประโยชน์และให้โทษ มีสารเคมีชื่อแคนนาบินอล กัญชามีฤทธิ์สำคัญสองชนิดคือ ที เอช ซี และ ซี บี ดี สาร ที เอช ซี เป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เคลิบเคลิ้ม และนอนหลับง่าย ลดอาการตึงเครียด สาร ซี บี ดี ช่วยบรรเทาอาการอักเสบของแผลสด ลดความเจ็บปวด ลดลง ลดอาการคลื่นไส้ ลดอาการชักเกร็ง สามารถต่อต้านยับยั้งเซลล์มะเร็ง ในปัจจุบันกัญชานิยมนำมาใช้อย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็น สเปรย์ น้ำมันกัญชา แคปซูล อาหาร และเครื่องดื่มต่างๆ กัญชาถูกนำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆ โดยแต่ละรูปแบบการรักษาให้ปริมาณความเข้มข้นของสารแคนนาบินอลที่ไม่เหมือนกัน ตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ข้อควรปฏิบัติและข้อควรระวังเกี่ยวกับการใช้กัญชาทางการแพทย์ จำเป็นต้องทราบข้อมูลก่อนการตัดสินใจใช้สารสกัดหรือน้ำมันกัญชา สารสกัดกัญชาหรือน้ำมันกัญชาไม่ใช่ทางเลือกแรก ใช้เป็นการรักษาเสริมจากการรักษาตามมาตรฐาน ผู้ป่วยต้องทราบประโยชน์และความเสี่ยง ควรใช้สารสกัดกัญชาที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตอย่างถูกกฎหมาย ไม่ควรขับรถหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรหลังการใช้สารสกัดกัญชา หลีกเลี่ยงการใช้สารสกัดกัญชาร่วมกับแอลกอฮอล์ เมื่อเริ่มใช้สารสกัดกัญชาหรือน้ำมันกัญชาควรอ่านฉลากและเอกสารกำกับยา ควรใช้ยาตามแพทย์สั่ง ไม่ควรเพิ่มขนาดยาหรือลดขนาดยาเอง ควรมีผู้ดูแลหากเกิดผลข้างเคียงให้รีบนำผู้ป่วยพบแพทย์ทันที หลีกเลี่ยงการใช้กัญชาจากแหล่งอื่น เช่น การสูบกัญชา แจ้งให้แพทย์ทราบถึงอาการความรุนแรงระยะเวลาของโรค แจ้งความประสงค์จะใช้สารสกัดกัญชาหรือน้ำมันกัญชา แจ้งให้แพทย์ทราบว่ามีประสบการณ์การใช้กัญชาในรูปแบบใดบ้าง แจ้งให้แพทย์ทราบว่าปัจจุบันใช้ยาประเภทใดอยู่ ควรปรึกษาแพทย์หากใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาร่วมกับยาหรือผลิตภัณฑ์อื่น
Bensound dot com.
ต้นตำรับยาทางการแพทย์ไทยที่มีกัญชาเป็นส่วนผสม
Bensound dot com.
ต้นตำรับยาสุขไสยาสน์ เป็นต้นตำรับยาช่วยในเรื่องการนอนหลับได้ดี ช่วยในเรื่องการเจริญอาหารมากขึ้น น้ำมันกัญชาหมอเดชา ช่วยในเรื่องการนอนหลับ และช่วยทำให้เจริญอาหารมากขึ้น ลดอาการปวดหัว
Bensound dot com. Bensound dot com.
การใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ ผู้ป่วยอาจเกิดอาการผิดปกติมีดังนี้
Bensound dot com.
อาการง่วงนอนมากกว่าปกติ อาการคลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ อาการปากแห้ง
Bensound dot com.
ปากลอก เป็นขุย อาการปวดหัว อาการผิดปกติที่ควรไปพบแพทย์หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน
Bensound dot com.
หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ เจ็บที่หน้าอก ปวดร้าวที่แขน
Bensound dot com.
เหงื่อแตก ตัวสั่น หายใจไม่ค่อยสะดวก เดินเซ พูดไม่ชัด หูแว่ว เห็นภาพหลอน และพูดคนเดียว
Bensound dot com.
อารมณ์แปรปรวนง่าย วิธีการใช้สารสกัดกัญชา หรือน้ำมันกัญชา โดยการหยดใต้ลิ้น ทำตามคำแนะนำ ดังน
Bensound dot com.
ี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง บ้วนปากด้วยน้ำเปล่า และกลืนน้ำลาย ขั้นตอนที่สอง เตรียมหยดยาที่หน้ากระจกเพื่อจะได้เห็นจำนวนหยดยาที่ ถูกต้อง
Bensound dot com.
เปิดปากยกลิ้นให้ลิ้นสัมผัสเพดานปากเพื่อจะทำการหยดยาจำนวนหนึ่งหยด
Bensound dot com.
ขั้นตอนที่สาม รอประมาณหนึ่งนาทีเพื่อให้ยาซึมเข้าสู่ใต้ลิ้น ข้อแนะนำพยายามอย่ากลืนน้ำลายในช่วงนี้เพื่อที่จะให้ยาดูดซึมเข้าใต้ลิ้นประมาณหนึ่งนาที ไม่ควรรับประทานอาหารหรือน้ำดื่มเป็นเวลา สิบ นาที หลังจาก สิบ นาทีจึงสามารถรับประทานอาหารได้
Bensound dot com.
วิธีตรวจสอบผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอส วัน Smart Bar ได้ทั้งระบบ
Bensound dot com.
Android และ iOS สามารถตรวจสอบได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้รับถูกกฎหมายหรือไม่ โดยสแกน คิว อาร์ Code เลือกเมนู Health Product และสแกนไปที่
Bensound dot com.
คิว อาร์ Code จี เอส วัน ซึ่งหากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระบบจะแสดงรูปภาพและรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ จี ที ไอ เอ็น เลขหมายสินค้าและประเทศที่ผลิต
Bensound dot com.
ยี่ห้อ และรายละเอียดสินค้า บริษัท และเลขหมายของบริษัท อีเมล
Bensound dot com.
และเว็บไซต์ ที่อยู่ของบริษัท และเลขหมายเบอร์โทรผู้ติดต่อ
Bensound dot com.
ชุดตรวจสาร ที เอช ซี ในกัญชา รู้ผลภายใน สิบห้า นาที วิธีใช้สะดวกรวดเร็ว ทราบผลภายใน สิบห้า นาที มีประสิทธิภาพ และใช้ในภาคสนามได้ ไวต่อการตรวจสาร ที เอช ซี มีความ เข้มข้น
Bensound dot com.
สอง มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เริ่มเอาสารสกัดกัญชาใส่ช้อนที่อยู่ในชุดตรวจ นำไปใส่ในสารสกัดในหลอด เขย่าให้เข้ากัน หยอดให้พอดีกับหลุมตลับทดสอบ
Bensound dot com.
ผลบวกปรากฏแถบสีม่วงหนึ่งขีด บริเวณตำแหน่ง C แสดงว่ามีสารทดสอบเกิน ศูนย์จุดสอง ผลลบปรากฏสีม่วงสองขีด ตำแหน่ง C และ T แสดงว่ามีสาร ที เอช ซี ที่ทดสอบ ไม่เกิน
Bensound dot com.
ศูนย์จุดสอง หากไม่แสดงผลเลย แสดงว่าชุดตรวจไม่สามารถใช้งานได้